ตัวรุกนะครับเซอร์เกโอโซเลสส่วนศูนย์หน้าตัวเป้าแฮมิลตันโซเลสครับกาซิโอใช้ยูสุเกะมารุฮาชิจักรพันธ์ไพรสุวรรณแบ็คขวาสันติภาพจันง่อมนะครับ
เกมแรกนี่เลกแรกนี่ BG เปิดบ้านชนะการท่าเรือไป4-2 10 นัดหลังที่เจอกันทุกถ้วยทุกรายการท่าเรือชนะแค่2นะครับเสมอ1และ BG ชนะถึง7นัด ธนบูรณ์มงมา ปกรณ์ตามเล่นโดนฉกไปแล้วแล้วลูกนี้ไปทำฟาวล์เหลืองมาหรือเปล่าเดี๋ยวดูครับ โอ้โห แบบนี้ไม่น่าจะเหลือ นั่นแหละครับใบเหลืองครับปกรณ์เป็นพับ เออร์เนสโตเปิดขึ้นหน้ามาตรงพื้นที่ว่างเอาครับฉัตรมงคล พาบอลขึ้นไปฉัตรมงคลล่างหนีปกรณ์ และลูกนี้ยังมาเข้ามาตรงกลางเอาครับแล้วลองยิงโอ้โห เกือบได้ลุ้นเหมือนกันนะครับฉัตรมงคลทองคีรี
ผ่านมาก่อนคนแรกครับประกรณ์ธนบูรณ์แล้วก็ซัดมุมแคบเนี่ยครับหรือว่าไม่ตรงกรอบนะครับจะยัดเสาแรก โดนเอเดสดอลลอฟบังด้วยครับ
ลากตัดเข้ามาผ่าน2เข้าช่องเอาครับวิลเลียมอีกทีหนึ่งวิลเลียมลูกนี้โดนจิ้มแต่ก็ยังฝากบอลมาได้วิลเลียมโอ้โหแล้วก็มาที่แฮมิลตันจะยิงโอ้โห ผู้ตัดสินเป่าให้เป็นจุดโทษครับ โอ้โหจังหวะการลากตะลุยมานะครับของทางวิลเลียมไวเดอร์เชอร์ทำชิ่งกับเพื่อน2คน
ครับนี่ครับจังหวะเล่นแล้วยิง มีฉลาบสันติภาพนะครับ แล้วกระดอนมากำลังจะยิงฮะแฮมิลตันแต่ว่ามี ตัวทำฟาวล์อย่างทางเออร์เนสโตเนี่ยครับเข้าจากด้านหลัง นี่ครับจังหวะจะยิง เออร์เนสโตเข้ามานะครับ ทำลายจังหวะ
เซโจนุ ฉัตรมงคลให้บอลมาอาซูโบกระดกต่อมาพิธิวัฒน์ยังฝืนเล่นแล้วสุดท้ายได้ฟาวครับแอทอนธีราบัสซี่ครับที่ไปทำฟาวระวังด้วยนะครับใบเหลืองไปแล้ว
เนี่ยครับโดนใบเหลืองไปแล้วแล้วไปตัดฟาวล์
นั่นไง เหลืองแดงเลยครับโอ้โห
โอ้โห
ยังได้อยู่ครับสุพนันเติมขึ้นมาเองสุพนัน ยังพลิกไม่ไปข้างหน้าไม่ได้คืนกลับไปให้ปกรณ์เปิด ปกรณ์เท้าขวาเปิดเข้ามาลูกนี้เลยมาโอ้โห 1-0 เลยครับแฮมิลตันโซเลสแต่ว่า ดูว่าเดี๋ยวยังไงครับแต่ตอนนี้เฮไปก่อน
โอ้โห
โอ้โหแฮมิลตันโซเลสครับโอ้โห ทิ้งตัวหม่งระยะเผาขน 1-0 เลยครับท่าเรือ
10 คนครับแต่ว่าออกนำ BG ไปแล้วครับการท่าเรือ 1-0 ครับ จากแฮมิลตันโซเลสนะครับประตูที่10ของเขานะครับ ในซีซั่นนี้ครับจังหวะนี้ว่ายังอยู่เวลาหรือเปล่าครับดูว่าประกรณ์เปิดแล้ว แล้วก็ทิ้งตัวหม่งเข้าไปครับ ระยะเผาผลอย่างนี้ก็หม่งเข้าไปไม่พลาดเลยครับ ทีเด็ดอยู่แล้วนะครับการเปิดของทางประกรณ์
โอ้โหสกัดวืดนะครับมารุฮาชิ นี่ครับวืดไป แล้วบอลเลยมาถึงแฮมิลตัน ยืนรอจ่ออยู่แล้วนะครับลูกนี้ เอาครับตอนนี้1-0ครับ10 คนของการท่าเรือท่าเรือจะเป็นฝ่ายเขี่ยบอลบ้างนะครับ ผู้ตัดสินสงกรานต์บุญมีเกียรติให้สัญญาณ เริ่มเกม วิลเลียมไวเดเชอร์ เล่นกับเซโจโซเลส มารุฮาชิ มองตรงกลางยัดเข้ามาลูกนี้เอาครับเบิ้ลมาจะให้กับชวัตอู้แล้วลูกนี้ล่วงลงไปผู้ตัดสินให้ฟาวครับ จังหวะของปกรณ์นะครับช้ากว่า ในกรอบหรือนอกกรอบ
อืม ก็อย่างนี้ก็จุดโทษเลยนะครับ
เดี๋ยวดูครับว่า มันจะมีน้ำหนักพอไหมสำหรับรอสัญญาณจากผู้ตัดสินก่อนนะครับผู้ตัดสินต้องเช็คไม่ให้เข้ามาในกรอบนะครับ รอเสียงนกหวีด มาแล้วครับเซนิโอ ลูกนี้ยิงโอ้โหเรียบร้อยครับ1-1ครับ บีจีปทุมตีเสมอการท่าเรือได้แล้วครับจากสเตโนจูเนียร์และเป็นประตูแรกในสีเสื้อบีจีของเขาด้วย
เนี่ย ไปผิดทางแล้วก็อัดแรงเลยครับ ก้าวไม่เยอะนะครับ ค่อยๆขยับเข้ามาซัด เข้าประตูไปครับ1-1ครับ ดูภาพช้ากดเต็มๆเลยนะครับ พรยศเองก็ ขยับไปอีกทางหนึ่งด้วย
ครับกลับมาเริ่มกันใหม่นะครับ
มีขยับนะครับทางการท่าเรือ
เอาละครับส่งเบนจามินเดวิดนะครับหรือเบนเดวิดลงมาแทนบดินทร์
ถูกยกให้เป็นแบ็คขวาไดนาโมไปแล้วเอาจ่ายบอลไม่ดีครับ
เอ้าไม่ดีวิลเลียมให้บอลมาแซโจโซเลสยิงติดบล็อก สกัดทิ้งเอาไว้ครับชวัต เอ้าลูกนี้สารัตโดนเข้าเร็วเสียบอล บอลเลยมาการโซใช้เอ้าไม่ออกมากิติพงศ์แล้วก็แฮมิลตันยิงโอ้โห
โอ้โห
2-1โอ้โหไปกักกันเองครับการโซใช้กับกิติพงศ์ มัวแต่จะให้ทางกิติพงศ์ออกมาแล้วไม่ออกครับอีกทีหนึ่ง
นี่ครับบอลกระดกมาก็
เนี่ย
ไม่เล่นนะครับ
พอจังหวะนี้นี่คือเขาพยายามกางมือบอกว่าให้ทางกิติพงศ์ออกมาแต่พอไม่ออก โอ้โหแล้วดูครับ เสียเหลี่ยมให้ใครให้ดาวซันโวไทยลีกอย่างแฮมิลตัน 2-1 เลยครับการท่าเรือพลิกขึ้นนำอีกครั้งหนึ่ง
จะมีปัญหาเรื่องของการสื่อสารนะครับมาเซลใช้ บังก็คิดว่าทางกิติพงศ์จะออกมาครับแต่ว่ากิติพงศ์ไม่ได้ออกมา ได้เข้าใกล้เลยทีเดียว
เอาครับยังมีเวลา จังหวะนี้ลุยขึ้นมาครับทางด้านซ้ายเบนเดวิด ลากมาเรื่อยๆลากมาแล้วออกซ้ายเควินหยอดมาแฮมิลตันโอ้โหมงลูกนี้
ครับบอลออกจากเท้าในการเปิดของเควินนี่ก็ถือว่าน่ากลัวแล้วเนี่ยครับอยู่คนนั้นคนเดียวครับเป้ามีแค่เขาคนเดียวแต่เปิดมาแล้วก็โฉบตัดหน้าเนี่ยครับ
ทุ่มมาลูกนี้ซาโจโซเลสกระดกคืนย้ายทิตาธรกระดกเข้ามาตรงกลางติดชวัตโดนเหนียว เบนเดวิด แบบนี้ก็เหลืองสิครับ จักรพันธ์อีกครั้งหนึ่ง เปิดไปเสาไกลมงมาแล้วก็ลูกนี้โอ้โหแฮมิลตันช่วยเซฟไว้ยังไม่ได้ประตูยิงซ้ำอีกทีหนึ่งก็เข้าทางของสมพรยศดีครับลูกยิงของเซนิโอเปิดแบบนี้หมดลุ้นเลยครับ และผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับการท่าเรือ10 คนนะครับเป็นฝ่ายเฉือนชนะ BG ปทุมไปได้2-1ครับ